มาต่อกันที่นะคะชาวลัคนาราศีธนูกันบ้างนะคะสำหรับคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวนะคะคุณต้องระวังคำพูดของคุณนะคะไม่ว่าจะเป็นการเจรจากับลูกค้าหรือแม้กับลูกน้องนะคะโดยเฉพาะเดือนมีนาถึงเมษาต้องระวังอย่างหนักมากและช่วงมิถุนายนนะคะธุรกิจของคุณเนี่ยมันจะมีผลประกอบการที่โอเคนะจ๊ะคนที่รองานอยู่นะจ๊ะ ถ้ามีงานไหนเข้ามาแนะนำว่าให้ทำไปก่อนจะดีกว่านะคะสำหรับในเรื่องของความรักนะคะปีนี้ให้ระมัดระวังอาจจะมีปัญหากระทบกระทั่งกันจนถึงขั้นเกือบจะเลิกลาแต่ไม่เลิกนะสำหรับคนโสดระวังจะเจอความสัมพันธ์แบบ one night stand แล้วก็มันจะมีคนที่แบบมีเจ้าเข้าเจ้าของอยู่แล้วเข้ามาเกี่ยวข้องเพราะฉะนั้นพิจารณาให้ดีนะคะในการคบกันและดวงคุณน่ะ มันไม่เข้ามาคนเดียวเข้ามาให้เลือกสองคนเลือกดีก็ได้คู่ถ้าเลือกไม่ดีเจอคนมีเจ้าของ มาดูในเรื่องของการเงินนะคะถือว่าโอเคค่ะประคับประคองตัวได้เรื่อยๆมีปัญหาแค่ช่วงเดือนกุมภาพันธ์นะคะแต่หลังจากนั้นเนี่ยการเงินถือว่าโอเคค่ะเป็นไปได้อย่างที่คุณคิดเลยสุขภาพรองปัญหาเรื่องของช่องปากนะคะ เหงือกอักเสบ ฟันคุด ฟันหักหรือว่าบางคนอาจจะแบบมีโครงการจัดฟันแบบนี้ก็ได้นะแล้วก็อุบัติเหตุเล็กๆนะคะสำหรับนะคะสิ่งที่คุณต้องระวังพิเศษเรื่องนี้ การเดินทางขึ้นชัดมากเลยเพราะฉะนั้นระวังเรื่องการเดินทางค่ะป้องกันไว้ดีที่สุดนะคะ สำหรับชาวลัคนาราศีมังกรนะคะท่านที่ทำธุรกิจส่วนตัวอยู่นะคะถือว่าปีนี้ค่อนข้างจะ เหนื่อยอาจจะเครียดในเรื่องของผลกำไรการเงินตั้งแต่ช่วงเมษาถึงกรกฎาคมแล้วก็สำหรับนะคะท่านที่รองานอยู่นะคะจังหวะที่ดีในเรื่องของงานนะคะน่าจะได้ประมาณช่วงเมษาเลยอาจจะเจอเพื่อนร่วมงานที่ไม่ค่อยโอเคสักเท่าไหร่ค่ะสำหรับคนที่ทำงานประจำอยู่แล้วอย่าไปรับเอกสารหรือทำงานแทนใครเพราะว่าพอมันผิดขึ้นมาจะกลายเป็นว่า คุณจะเป็นแพะรับบาปให้กับคนที่ส่งงานต่อมาให้คุณนะคะมาต่อกันในเรื่องความรักกันบ้างคนมีคู่ปีนี้เหนื่อยมากๆเลยความสัมพันธ์มันแบบ มันเหนื่อยอ่ะไม่มีเวลาให้กันเท่าไหร่แนะนำว่าให้หาเวลาไปพักผ่อนหรือว่า อะไรที่มันค้างคาซึ่งกันและกันหันหน้ามาคุยกันหน่อยสำหรับคนโสดนะคะมีโอกาสค่ะที่จะมีคนเข้ามาโดยเฉพาะ คนที่ เป็นสายฝอนะคะชอบแบบว่าชาวต่างชาติมีโอกาสได้คู่เป็นคนต่างชาตินะคะการเงินปีนี้ถือว่าเป็นปีที่อาจจะมีเงินเก็บนะหลายๆคนเริ่มที่จะมีเงินเก็บสำหรับเรื่องสุขภาพค่ะระวังปัญหาระบบสายตานะคะตาอาจจะไม่สู้แสงหรือบางทีอาจจะเป็นตาแดงคือโรคอักเสบค่ะเกี่ยวกับช่วงตาและสิ่งที่คุณจะต้องระวังพิเศษปีนี้คุณต้องระวังปัญหาเกี่ยวกับคนใกล้ตัวคนรอบข้างวิธีการเสริมดวงค่ะปีนี้เน้นขอขมากรรมนะคะแล้วก็ให้ไปไหว้นะคะเสด็จเตี่ยกรมหลวงชุมพรรัชกาลที่5หรือมีโอกาสนะคะไปกราบไหว้เกจิอาจารย์ต่างๆอาจจะเป็นหลวงปู่ทวด หลวงพ่อโตก็ได้นะคะนำดอกบัวหรือดอกกุหลาบไปไหว้ด้วยเพื่อเสริมดวงเสริมสิริมงคลให้กับคุณแล้วก็ถวายผ้าไตรจีวรค่ะ มาต่อกันที่นะคะชาวลัคนาราศีกุมบ้าง ปีนี้นะคะคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวนะคะเป็นปีทองของพวกคุณค่ะพี่หมอแนะนำนะเป็นประธานสร้างพระประธานเลย จะยิ่งแบบหนุนธุรกิจคุณให้ไปได้ไกลมากๆเลยสำหรับคนที่ทำงานประจำอยู่ถือว่าโอเคค่ะมีโอกาสที่จะได้เปลี่ยนแปลงโยกย้ายไปในทิศทางที่มันดีขึ้นค่ะถ้าคนที่แบบหางานอยู่นะงานที่ดีจะมาช่วงมิถุนายนนะคะในเรื่องของความรักค่ะคนมีคู่ความสัมพันธ์ของพวกคุณเนี่ยค่อนข้างจะเปราะบางอาจจะมีปัญหาเรื่องของการทะเลาะกันจนถึงขั้นจะเลิกลาคนโสดค่ะจะมีคนเข้ามาหรือเปล่ามีคนเข้ามาค่ะนะคะและไม่คุณก็เขานี่แหละจับปลาสองมือหรือมีคนเข้ามาหาเยอะมากจนคุณอาจจะเลือกไม่ถูกปีนี้ระมัดระวังเรื่องของการเงินนิดนึงนะอาจจะต้องเสียเงินแหละในการดูแลครอบครัวค่อนข้างจะเยอะนะคะถ้าใครที่อยู่คุณพ่อคุณแม่ปีนี้หมดเงินกับที่บ้านเยอะเหมือนกันโชคลาภจะมาจากเด็กที่อายุน้อยกว่าซื้อเป็นเลขที่บ้านก็ได้นะเพราะว่ามีโอกาสถูกอยู่เหมือนกันสุขภาพระวังปัญหาช่วยกับช่วงนี้เขาเรียกว่าอะไรนะข้อมือแล้วก็ฝ่ามือนะคะอาจจะโดนมีดบาดก็ได้หรือข้อมือเคล็ดแล้วก็มีปัญหาในเรื่องของภูมิแพ้ผื่นคันต่างๆสิ่งที่คุณต้องระวังเป็นพิเศษในปีนี้ความเครียดถ้าเครียดมากกลายเป็นว่าอยู่ดีเราอาจจะล้มหมอนนอนเสื่อป่วยก็ได้เพราะฉะนั้นอะไรปล่อยวางได้ปล่อยวางนะคะหาเวลานั่งสมาธิสวดมนต์เป็นการฮีลตัวเองด้วยนะคะสำหรับสิ่งที่คุณจะต้องเสริมดวงในปีนี้นะคะให้ไปไหว้พญานาคนะคะจะดีกับตัวคุณนะคะไหว้พญานาคแล้วก็ทำบุญกับมูลนิธิผู้หญิงสมาคมสตรีต่างๆก็ได้นะคะให้เน้นเป็นเรื่องนี้แทนดีกว่าแล้วก็อาจจะร่วมบุญนะคะในการสร้างโบสถ์สร้างพระประมาณนี้นะคะสามารถร่วมบริจาคได้ก็จะเสริมดวงการงานหรือว่าชีวิตคุณเนี่ยให้มันมั่นคงมากยิ่งขึ้นค่ะ ราศีสุดท้ายแล้ว ลัคนาราศีมีนค่ะงานช่วงเมษาเป็นช่วงที่กอบโกยกำไรนะคะแต่ว่าช่วงกุมภาถึงมีนาอาจจะต้องระมัดระวังนิดนึงนะคะธุรกิจอาจจะมีสะดุดนิดนึงแต่ว่ายังไปต่อได้สำหรับคนที่ทำงานประจำอยู่โอ้ระวังสภาวะอารมณ์ค่ะหัวร้อนนิดนึงมันจะมีปัญหาสะสมอ่ะใครที่มีงานแล้วแบบมันค้างๆอ่ะพยายามเคลียร์นะไม่อย่างนั้นเจ้านายเพ่งเล็งคุณนะคะแล้วก็สำหรับคนที่รองานอยู่มันมีโอกาสค่ะที่คนใกล้ตัวหรือว่าเพื่อนจะแนะนำมาให้ถ้ารอจังหวะงานที่ดีน่าจะประมาณพฤษภานะถึงจะได้งานที่มันตรงใจนะจ๊ะสำหรับความรักค่ะคนมีคู่แต่งงานแล้วปีนี้มีโอกาสท้องแต่ถ้าเกิดว่าคนที่ยังไม่แต่งงานก็ป้องกันไว้หน่อยก็ดีแล้วกันเนาะแต่ถ้าเกิดใครที่บอกว่าหนูมีลูกยากแต่หนูอยากท้องมากๆเลยขอก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ค่ะที่คุณนับถือได้เพราะว่าตามดวงปีนี้คุณมีโอกาสมีลูกได้เหมือนกันนะสำหรับคนโสดค่ะอยู่อย่างเหงาๆไปก่อนจ้า ปีนี้โสดได้โสดนะคะ อยู่คนเดียวไปก่อนจะดีกว่านะจ๊ะ การเงินโอเคไหมปีนี้มีให้กินให้ใช้เรื่อยๆไม่ได้ลำบาก ต่อให้ไม่มีก็มีคนเข้ามาช่วย เสี่ยงดวงได้แต่เอาแบบพอประมาณนะคะ มาต่อกันเรื่องสุขภาพระวังปัญหากับพวกโรคทรวงอก เพราะฉะนั้นคุณผู้หญิงเช็คในเรื่องของมะเร็งเต้านมก็ดีนะจ๊ะ แล้วก็จะมีปัญหาเรื่องของกล้ามเนื้ออักเสบ เส้นเอ็นยึดหัวเข่ามีปัญหา หาเวลาค่ะไปไหว้พระแม่อุมาเทวีศาลเจ้าพ่อเสือทำบุญนะคะบริจาคในเรื่องของอาสนะสงฆ์นะคะ หรือว่าจะเป็นพวกบาตรพระก็จะเสริมดวงของคุณให้มีกินมีใช้ไม่มีปัญหาได้เหมือนกันค่ะ